มีถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบลลนาแล้วก็อเล็กซ์เรนเดลค่ะ เขาก็ได้ร่วมเป็นดาราจิตอาสานะคะ กับงาน Clear ทำคูลค่ะ เป็นแคมเปญนะคะที่มีชื่อว่า Clear Hat Hero นั่นเองค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแคมเปญ Clear Hat Heroes ที่รวบรวมเหล่าฮีโร่ที่มีหัวใจทำเพื่อสังคม มาร่วมแชร์ประสบการณ์ภาระหน้าที่ภายใต้หมวกนำทัพโดยพลตรีชาญชัยนพวงศ์ผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก และพันตำรวจโทสมเกียรตินนทแก้ว รวมไปถึงเหล่าฮีโร่ตัวจริง อย่างคิมอาสาสมัครกู้ชีพมูลนิธิร่วมกตัญญูเล็กวินมอเตอร์ไซค์หมูและโน้ตอาสาสมัครดับเพลิง และสิบเอกชัชวาลทหาร สาม จังหวัดภาคใต้ นอกจากนี้ยังมีดาราจิตอาสาอย่างสาวเจี๊ยบลลนา และนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล พร้อมแรปเปอร์ชื่อดังไมยราบ ผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานไวรัลคลิป Clear and ไมยราบ Hat Heroes ที่เรียกเสียงฮือฮาบนโลกออนไลน์ ด้วยยอดวิวมากกว่า สิบห้า ล้านวิว แถมงานนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณวรพักษ์บรรเลงจิต ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการตลาดผลิตภัณฑ์เส้นผมและทันตผลิตภัณฑ์ บริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของแคมเปญนี้ เพื่อสะท้อนให้สังคมได้เห็นความเสียสละของเหล่าฮีโร่ภายใต้หมวกที่มีอาการเกี่ยวกับหนังศีรษะ มีอาการคัน และมีรังแค จึงทำให้เกิดโครงการนี้ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราทำมามันมันดูได้ผลจริงแล้วคนก็รู้สึกอิ่มไปกับมันด้วยนะคะ
แล้วคิดว่าแคมเปญเนี้ยค่ะ สร้างจุดเปลี่ยนให้ให้กับสังคมยังไงบ้างคะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเล็งเห็นว่าในในสังคมไทยเนี่ยมีคนที่ทำเสียสละเพื่อชาติเพื่อเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายแต่อาจจะไม่ได้ถูกเอ่อเอามากล่าวพูดเยอะนักนะคะถ้าแคมเปญนี้เป็นที่กล่าวขวัญหรือประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้คนรู้สึกรักและอยากทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้น